หนึ่งวันทำอะไรบ้างในเกม Road of Demon Slayer ฉบับ NAHNIZCH Channel และในคลิปนี้เราก็จะมีการสุ่มตั๋วหา AKAZA และรีวิวสกิลตัวละครนี้ว่ามันมีดีอย่างไรกับการ์ด SSR มันจะโหดแค่ไหน รวมไปถึงการทำภารกิจการเก็บ quest ต่างๆนะครับ พี่ก็จะพามาจับมือเล่นอีกเช่นเคย และถ้าน้องๆดูคลิปนี้ไปจนจบ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับ และถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปรับชมความสนุกในเกมกันเลย มามายังจุดแรกก็ให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้าไปดูยังจุดสีแดงๆ และก็กดรับไอเทมทุกอย่างภายในเกมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองเป็น gem ที่มุมขวาบนเนี่ยไปกดรับให้หมดเลยนะครับ ถ้าหากกดซื้อด้วยเพชรได้ไม่ซีเรียสเรื่องเพชรเนี่ยก็กดไปเลย เราจะได้ไอเทมมหาศาลเลย มาดูในส่วนแรกก็คือส่วน Benefit ในส่วนของ Week Gift นะครับ รับรางวัลรายวันสามารถรับได้ในระหว่างกิจกรรมที่มันยังจัดอยู่นะถ้ายังอยู่ในช่วงกิจกรรมเนี่ยก็ให้รีบทำนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ และมาดูในอีเวนต์ต่อไปนั่นก็คือ Quick Battle ถ้าเกิดเราใช้ Quick Battle เยอะเนี่ยเราก็จะได้รับรางวัลเยอะตามไปด้วย Quick Battle นั้นอยู่ตรงไหน ให้เรากดไปที่ Go เลยแล้วมันก็จะเข้าไปสู่หน้า Quick Battle เด้อเดี๋ยวพี่กดให้ดูนี่กดรับไปอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมาให้เราเลือกหัวข้อหน้า Training Pass นะครับสองคือสะสมแต้มการฝึกฝนตามที่กำหนดเพื่อรับรางวัลจากหีบสมบัติอีกทีนึงสามเราสามารถเลื่อนดูได้ว่าวันต่อไปเนี่ยมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างนะ เราก็เลื่อนเลื่อนดูอย่างนี้ได้เลยสี่เนี่ยถ้าหากเราใช้ gem ซื้อ quest ก็จะเสร็จทันที และสามารถใช้ gem ซื้อ quest เก่าได้อีก เพราะถ้าเรามาย้อนดูตั้งแต่ day หนึ่งนะครับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจะพบว่าวันก่อนๆเนี่ยเราก็ยังทำ quest นี้ไม่สำเร็จ แต่ว่าเราขี้เกียจทำละ เราก็สามารถใช้ทุนทรัพย์ของเรานะ กดซื้อไปเลยนะครับ เพื่อย่นระยะเวลาที่เราจะได้เล่นใน quest ใหม่ๆเนี่ยไปได้เยอะเลย และมาในส่วนสุดท้ายนั่นก็คือหน้า sign in หมายความว่า log in นั่นเองนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า extra แบบนี้เนี่ยคืออะไร นั่นก็คือมันให้เราเติมเงินเพิ่มเพื่อรับของรางวัลในหน้านี้นั่นเองนะครับ และถ้าหากใครเติมเงินไปแล้วก็อย่าลืมมารับในหน้านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับไอเทมเพิ่มอีกหนึ่งเท่าจากเดิมเด้อ ผมอยู่ ต่อมามาดูในส่วนของหน้า recharge นะ หน้าเติมเงิน ถ้าหากใครเติมถึง วี ไอ พี ไหนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ทีนะครับ พี่อยากรู้ เพราะว่าไอ้ วี ไอ พี เนี่ยมันสามารถได้ของสัมมนาคุณพิเศษกว่าคนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นของรางวัลหรือว่า อี เอ็กซ์ พี หรือไอเทมต่างๆ เราก็จะได้รับเยอะกว่า ไอ ดี ธรรมดานั่นเองนะครับ และก็อย่าลืมมารับพวก gem เล็กๆน้อยๆในหน้าพวกนี้เด้อ ต่อมามาดูหน้า v a l e Tail กันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างเข้าไปดูกันเลยมาที่ส่วนแรกในส่วนของแพ็คนะครับ แล้วก็กดไปที่หัวข้อย่อยตรง Material Pack นะครับ ถ้ามีตรงไหนให้ฟรีเนี่ยเราก็กดรับไปเลย ใครเติมก็รับเพิ่มจากนี้ได้ ส่วนที่สองคือ Upgrade Pack สามารถใช้เพชรซื้อได้ ใครขาดทองและ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยไว้สำหรับอัพตัวละครเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาแลกเพชรตรงนี้ ในส่วนที่สาม Rune Sale ก็กดรับรับไป ส่วนที่สี่ Refining Purchase นะครับ กดรับกดรับไปให้หมด ต่อมามาที่ Event นะครับ มันจะมีสามหัวข้อหลักกับสี่หัวข้อย่อยนะมาในส่วนแรกนะ W Card อันนี้ก็คือเติมเงินนั่นเองนะ เติมให้เขาไป สอง นะครับ คือ Daily Recharge หลังจากที่เราเติมเงินเนี่ย เราก็สามารถไปทำ quest เสริมได้เพื่อรับไอเทมเหล่านี้ สาม Daily One Buy นั่นคือเติม gem หนึ่งร้อยแปดสิบ เพื่อรับไอเทมพวกนี้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย ต่อมา Valor Tail อันสุดท้ายนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีบอสมาให้น้องๆล่า แล้วถ้าฆ่ามันได้ก็จะได้รับไอเทมเหล่านี้ เลือดบอสนะ มันจะลดลงเรื่อยๆ ตามรอบที่เราเล่นไปนะ มีเวลาให้เราทำเจ็ดวันต่อมา skin event คิดว่าไฮไลท์คลิปของพี่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ มาถึงตรงนี้นะ จะต้องเติมเพื่อใช้คริสตัลและก็หาอาคาสะใน skin Hidden Ranger นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้โคตรโหดแล้วก็น่าเล่นสุดในเกมตอนนี้เลย เพราะว่ามันเข้ามาใหม่ไง เกมมันน่าจะ buff อะไรตัวเนี้ยมาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ สรุปให้ฟังคร่าวๆ มาดู skill ที่หนึ่งของน้อนกัน หนึ่ง โจมตีเป้าหมายด้านหน้าและแถวกลาง เมื่อน้อนโจมตีเนี่ยแล้วก็จะทำให้น้อนเนี่ยได้รับ buff ถึงสี่ buff ย้ำว่าได้รับ buff ติดสี่ buff ในการโจมตีครั้งเดียว โกงไหมล่ะ หนึ่ง buff นั้นก็คือบวกเปอร์เซ็นต์ crit rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ไม่สามารถล้างได้ สอง ลด damage ที่ได้รับบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรอึดอีกสอง turn ก็ไม่สามารถล้างได้ สาม มีภูมิต้านทาน skill ทั้งหมดที่เข้ามาหาตัวเอง ไม่ว่าจะโดนอะไรอาคาสะรับได้หมด โอ้โห มันเกิน และ buff สุดท้ายคือต้านทาน debuff ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เข้ามาหาตัวอาคาสะ skill ต่อมาคือความแม่นยำจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้บวกเป็นชั่วคราวนะครับ คือโจมตีเป้าหมายด้านหน้าและสร้างความเสียหายถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ สาม เลเวลของ buff Fury จะเพิ่มความเสียหายขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไปจนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า buff Fury ถึงระดับ สาม หรือมากกว่านั้นนั่นเองมันจะ stack ได้นะครับ จะมีความเสียหายแบบ spread หรือว่ากระจายนั่นเองอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายอื่น สรุปให้คร่าวๆนะครับ การโจมตีนี้จะเพิ่มความแม่นยำชั่วคราวนะครับ และสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายหลัก เมื่อค่าความโกรธหรือว่าค่า Fury เนี่ยถึงระดับที่กำหนด หลังจากนั้นเมื่อถึงระดับที่กำหนดเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มอีกก็คือการ spread และสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายอื่นอีกนะครับ และ skill ต่อมานะครับเป็น skill passive ที่มันจะ collab หรือว่าใช้ร่วมกับ skill ที่หนึ่งนะครับ มันชื่อ skill collab เนาะ เออ ถ้าเกิดตัวเองเนี่ยถูกโจมตีมันก็จะได้รับ speed เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่า Fury มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ค่า Fury มันจะบวกอะไรก็คือบวก เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลนะครับ ถ้าหากเราถูกโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ไปจนถึงเลเวลสิบก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องมีทั้งอึดทั้งแรงทั้งคินะครับ มีทั้งภูมิต้านทาน skill และภูมิต้านทาน debuff ให้กับตัวเองนะครับ บอกเลยว่าครบเครื่องสุดๆ ใครสุ่มได้นี่โคตรโชคดีน้อนก็จะอยู่ในตำแหน่ง ดี พี เอส นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัว damage จัดจ้านอีกตัวหนึ่งพี่ขอมอบ rank Double S ให้น้องไปเลย หลังจากจบตรงนี้แล้วก็ให้เรามาที่ Ascension Gift นะครับ หลังจากที่เติมครบแล้วเนี่ยก็มารับไอเทมที่นี้ได้เลย เพราะว่ามันมีการันตี และสามารถซื้อทุกอย่างเนี่ยได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ถ้าให้พี่เติมหมดนี้บอกเลยว่าพี่ก็กลายเป็น homeless คนหนึ่งได้เลยแบบชิวๆ ต่อมามาดูที่หน้า Seven Day Gift ถ้าเราเติม ห้าร้อย gem เนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลเหล่านี้บอกเลยว่าเติมแล้วเนี่ยได้รับของรางวัลเยอะมากๆแม้เกมนี้จะไม่ใช่เกมลิขสิทธิ์แท้นะครับแล้วก็มาที่หน้า Elite นะครับซึ่งเป็นจุดความหวังสุดท้ายของผู้ที่ไม่ได้เติมอย่างพี่ถ้าหากมีดวงจริงๆก็ขอให้น้องๆหนึ่งในสามตัวเนี่ยมาสถิตอยู่ใน ไอ ดี พี่เถิดและมาดู rate กันว่าเปอร์เซ็นต์การ drop ของน้องๆเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ไอ้สามตัวเนี่ยมันมี rate up ขึ้นมาแล้วนะเฮ้ยน้องๆดูดิตรงนี้มันเพิ่มแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เองเฮ้ยมันเพิ่มน้อยเกินไปเปล่าตรงนี้ในตัวเกมก็จะบอก rate การออกการ์ดสีเหลืองสีม่วงและก็สีฟ้าด้วยนะไปเมื่อไม่เป็นการรอช้านะโมพุทธายะขอให้ได้ตัวใดตัวหนึ่งในสามตัวนี้เฮ้ยโอ้โหเซนนี้สื่อมาอีกแล้วมีเยอะเลย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
และถ้าอยากได้รับไอเทมเพิ่มเนี่ยหรือว่าได้รับ อี เอ็กซ์ พี หรือว่าทองเพิ่มเนี่ยก็ให้มาที่ Pass เลยนะครับแล้วก็กดดูใน Elite Pass City Pass แล้วก็ Lord Pass เนี่ยแล้วก็รับไอเทมที่เหลือจากที่เราไม่ได้รับนั่นเองนะครับรับให้หมดเลยมาเรามาดูที่ Go ตรงนี้ Go ตรงนี้ถ้าเกิดเราเลเวลถึงที่เท่าไหร่เนี่ยเราก็จะสามารถรับได้เลยนะตามจำนวนนี้เลยพี่ถึงเลเวลสี่สิบกว่าอยู่เลยนะครับยังไม่ถึงห้าสิบตรงนี้ก็ผ่านไปก่อนแล้วก็มาดูส่วนสุดท้ายของด้านข้างบนนะครับก็คือด้านสูตรอัพอ่าถ้าหากเรา login ครบตามจำนวนวันที่มันแจ้งเนี่ยเราก็จะได้รับ skin ของเคียวจูโร่นั่นเองนะครับตอนนี้พี่ก็ยัง login ไม่ครบเด้ออีกหลายวันอยู่กว่าจะได้รับนะครับต่อมาแล้วถ้าอยากได้ไอเทมเพิ่มหรือว่าได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มนะครับก็ให้มาที่ปุ่ม Task เลยนะครับนี่จะอยู่ทางซ้ายมือของเรานะเราก็กดมาเลยว่าช่องไหนที่เราไม่ได้ทำแล้วเราสามารถทำได้เนี่ยเราก็กดปุ่ม Go ไปเลยนะไม่ว่าจะเป็นช่อง Daily Weekly นะครับ Story นะครับแล้วก็ Challenge เนี่ยเราเข้าไปทำได้เลยเราก็จะได้รับไอเทมอย่างมากมายกันเลยทีเดียว แล้วก็มาดูในส่วนสุดท้ายของ Trail นะครับทางล่างขวามือของเรานั่นเองนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างก็จะสรุปคร่าวๆนะครับผมมาดูที่อันดับหนึ่งก่อนเลยละกัน Daily Trail นะครับก็ไม่มีอะไรทุกคนเข้ามากดต่อสู้แล้วก็รับไอเทมรายวันได้ที่นี่เลยนะครับสองมาที่ Final Selection ก็กดตรงนี้เลยคล้ายๆกับการลงหอคอยนะสามารถกด Rush ได้สองครั้งต่อวันยิ่งเล่นเยอะเนี่ยก็ยิ่งได้รับไอเทมเยอะแล้วก็จะได้รับไอเทมเพิ่มขึ้นด้วยถ้าผ่านทุกๆสิบเลเวลนะครับสามารถใช้ gem เนี่ยจ่ายเพื่อ Rush ได้อีกสามครั้งกันเลยทีเดียวส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็น Nightmare Trail นะครับเรายังเล่นไม่ผ่านเอ๊ะเรายังเล่นไม่ถึงนะเราก็ผ่านไปก่อนเล่นเสร็จก็อย่าลืมรับของอันมากมายมหาศาลนะครับและในหน้านี้นะครับก็จะเป็นในหน้า title นะครับเราจะต้องผ่านหอให้ได้พอเราผ่านหอแล้วเราก็จะได้รับโอนิบัตเพื่อเอามาอัพค่า stat โบนัสของเราให้แกร่งยิ่งขึ้นนั่นเองมาดูที่อันดับหนึ่งดูซิว่าเขาเล่นไปถึงไหนกันแล้ว โอ้ย มันเกินไป มันเล่นไปถึงอันดับ สามร้อย กว่าเลยนะครับ มันยังไม่ปลดล็อก Nightmare ข้างบนนะ ใน Nightmare เนี่ยมันต้องปลดล็อกให้ถึงหอคอยชั้นที่ สี่ร้อย อ่ะ ก็คิดดูอันดับหนึ่งเขายังเล่นไม่ถึงเลยนะครับ ต่อมามาดูในหน้า Puppet Challenge นะครับ โหมดนี้นะครับก็เป็นโหมดตีบอสนะครับ เราก็ต้องทำ damage ให้สูงสุดเพื่อรับไอเทม rare ต่างๆ นั่นเองง่ายๆ ไม่มีอะไร มาดูในส่วนที่ สี่ ก็จะเป็นส่วน Hidden Page นะครับ โหมดนี้ก็ให้เล่นตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่อง ยิ่งเล่นไปได้ไกลเราก็ยิ่งได้รับรางวัลเยอะแล้วก็ได้รับฟังก์ชันปลดล็อกใหม่ๆอีกด้วย พยายามเก็บ สาม ดาวให้ครบนะ แล้วก็อย่าเลียนแบบพี่นะครับ เพราะพี่เนี่ยเล่นเพื่อสุขภาพต่อต้านยาเสพติดไม่ได้เล่นเพื่อความเป็นเลิศนะครับ ฉะนั้นก็อย่าลืมเก็บดาวกันนะ มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ก็ Mirage Trail นะครับ และ Faction Trail Faction Trail เนี่ยจะปลดล็อกในเวล สี่สิบห้า นะครับ ใครถึงเนี่ยก็บอกพี่ได้ว่ามันคืออะไร และมาดูส่วนของ Mirage Trail กันก็คือสายเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไว้อัพตัวละครเนี่ยเข้ามาที่นี่ได้เลย มันก็จะให้เราเล่นไปกันจนอ้วกอะน้องๆ น้องๆ เล่นไปได้ไกลแค่ไหนก็เล่นไปเลยนะครับผม ตรงนี้มันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยอัพไปได้ไวสุดๆ และมาดูในส่วนสุดท้ายก็คือปราสาทไร้ขอบเขตหรือว่า Infinity City นั่นเองนะครับ เข้ามาที่นี่แล้วก็เพื่อต่อสู้แล้วรับของรางวัลได้ที่นี่เลย ปราสาทไร้ขอบเขตเนี่ยมันจะรีทุกๆ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็เปิดให้เล่นตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยสายขอบตาดำสายหมีแพนด้าเนี่ยต้องเล่นในโหมดนี้เลยนะครับ และเมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเนี่ยกิจกรรมก็จะถูกรีเซ็ตเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย รวมไปถึงไอเทมโบนัสต่างๆ ก็จะถูกรีเซ็ตกลับไปยังจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ และในทุกๆ อี พี เนี่ยเราก็จะมาสุ่มกาชากันใช่ไหมครับ นี่พี่มีอยู่ หกสิบห้า ตัวไม่รู้ว่าจะดีหรือว่าจะร้ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันพร้อมๆกันในเกมกันเลยดีกว่า ไปสำหรับห้าใบแรกก็ไม่มีอะไร เราเปิดแบบเอาฤกษ์เอาชัยไปก่อน หลังจากนั้นจะรออะไรล่ะ ไปกันเลยสิวะสิบใบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ได้เลยเลยรอบแรก ตัวที่สองกันเลยดีกว่า ก็ยังเงียบอยู่ อ๋อหอหมดรุ่นไอดีนี่พี่จะเลิกเล่น อือหืออ่ะ มาเรายังได้เนซึโกะ เรายังได้เนซึโกะอยู่เอาไว้อัพตัวละครนะครับ เออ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 โอ้โหยีนึกว่าได้ เอ็น มู เอส อาร์ มันจะดีมากเลยถ้าเป็นตัวนั้น โอ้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 โหยีผ่านไปห้าสิบใบ ไม่ได้อะไรเลยนอกจากตัวซ้ำเออหือ ก็ยังเป็น เอ็น มู เอส อาร์ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเรามาสุ่มในโหมด Faction กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะได้อะไร ไป พี่ขอไปในโหมดอาคาสะเลย โอ้โหเกลือมาก โอ้โห เกลือเกิน ไม่ได้อะไรอีกเช่นเคย เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวตัวละครอาคาสะ และ หนึ่ง วันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในฉบับนานิ Channel ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆพี่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปบอกเลยว่าคลิปที่พี่ลงไปจัด tier list หรือว่าเกี่ยวกับเกม Road of Demon Slayer ยอดวิวก็ค่อนข้างดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีหรือไม่ดีเนี่ย พี่ก็จะเก็บไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ